มาแล้วเนาะกราบสบายดีสบายดีทุกทุกท่านเด้อสบายดีเสาร์วันเสาร์เนาะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกหก เด้อเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกับแนวทางนิเคอิหุ้น วี ไอ พี มื้อนี้เด้อเนาะ แล้วก็มื้อนี้สิเป็นมื้อวันเสาร์สิมีแค่ วี ไอ พี เนาะท่านใดที่มักในแนวทางของ หุ้นเนาะแล้วก็ อันเป็นเป็นหุ้นแบบ วี ไอ พี หุ้นพิเศษเนาะเสาร์อาทิตย์จะเป็นหุ้นพิเศษเสาร์อาทิตย์มันจะมีแบบ มีแต่รอบ วี ไอ พี บ่มีรอบปกติเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ท่านใดที่ว่าบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากติดตามไว้ได้เด้อเนาะแล้วก็ ฝากร้านมั่งมีหกหกหกไว้กับพี่น้องนำเนาะก็โอนไวจ่ายจริงแล้วก็รับประกันความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ ก็หา สิ่งดีๆมาให้พี่ให้น้องเนาะก็ว่าสิเป็นทั้งแนวทางหรือว่าร้านที่แบบว่าปลอดภัยแล้วก็มั่นคงเนาะพี่น้องเนาะโอนไวจ่ายจริงเนาะก็ฝากร้านมั่งมีหกหกหกไว้กับพี่น้องเด้อเนาะเข้าไปให้กำลังใจหวานใจนำเนเด้อทางร้านเนาะ กับร้านมั่งมีหกหกหกเนาะ สำหรับท่านไหนที่ว่า เนาะท่านไหนที่อัน เข้ามาเนาะก็บ่บ่ฮู้ว่าจะเข้าไปร้าน ได้จังใดเนาะก็อยากเข้าไปให้กำลังใจเนาะหวานใจทางร้านแต่ว่าบ่ฮู้ช่องทางจะเข้าเนาะให้กดเข้าไปตรงใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อหวานใจก็สิวางไว้ให้ตรงใต้คอมเมนต์เนาะตรงใต้คลิปแล้วก็กดเข้าไปเนาะเป็นภาษาอังกฤษมันสิมีเนาะแล้วก็ทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยเนาะทักไลน์แล้วก็ ทักหาแอดมินแล้วก็บอกว่ามาจากช่องหวานใจเด้อเนาะอย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กับหวานใจนำเด้อ แล้วก็ท่านใดที่ว่าอยากเข้าเข้ากลุ่มเนาะท่านใดที่ว่าอยากเข้าในไลน์กลุ่มก็ให้เดี๋ยวหวานใจก็สิวางวางอัน วางลิงก์ ลิงก์เข้ากลุ่มเนาะลิงก์ไลน์หั่นนะแล้วก็ท่านใดที่ว่าอยากอยากเข้ากลุ่มอันคำว่าเข้ากลุ่มนี่คือว่าเฉพาะเวลาที่ว่าจำเป็นเนาะจำเป็นแบบว่าเวลาที่จำเป็นที่หวานใจอาจจะบ่ทันได้ลงมาเฮ็ดคลิปเนาะบ่บ่ทันได้ปล่อยคลิปหรือว่า มีหยังจำเป็นที่ว่าบ่ได้ให้อันทาง ทาง YouTube เนาะหวานใจก็สิมาให้ทาง ไลน์ เอาเด้อเนาะท่านใดที่ว่าอยากเข้ามาใน ไลน์ กลุ่มก็ กดเดี๋ยวหวานใจก็สิวางอัน ลิงก์ ไลน์ ให้เนาะแล้วก็กดเข้าไปอันตรงลิงก์หั้นนะคัดลอกอันตรงลิงก์แล้วก็เราก็ เอาไปวางอยู่ไสก็ได้แล้วก็เราก็ค่อยไปกดเข้าไลน์กลุ่มเอาเนาะค่ะท่านใดที่ว่าอยากเข้ากลุ่มหวานใจเด้อเนาะก็เข้ามาได้เนาะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะก็เข้ามาให้กำลังใจมา มีหยังก็มาร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาเอาโชคเอาลาภเด้อ มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้น วี ไอ พี มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ห้าเด้อมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ห้าเนาะ เฮ็ดได้ห้า วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมเนาะ มื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูดห้าเนาะสามารถแบบว่า พิจารณาได้เนาะทั้งบ่ายและก็เช้าทั้งเช้าแล้วก็ไปฮอดบ่ายเนาะก็เป็น วี ไอ พี เนาะแบบรอบ วี ไอ พี แบบ หุ้นพิเศษเสาร์อาทิตย์เนาะ นิเคอิหุ้น วี ไอ พี มื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูดห้าเนาะก็มีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้าเนาะห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้าเด้อมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูดห้าเนาะท่านใดที่มักในแนวทางของ วี ไอ พี หรือว่าแนวทางหุ้นเนาะก็ ลองไปพิจารณาได้เด้อเนาะบ่ว่าท่านสิจิ้มสิเจาะตัวใดก็หวานใจก็ขอภาวนาให้เฮงเฮงปังปังกันทุกทุกท่านเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจหรือเข้ามาเอาโชคเอาลาภเนาะก็ขอให้ได้รับโชคลาภกันออกไปเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมเด้อฝากร้านมั่งมีหกหกหกไว้กับพี่น้องเลยเด้อเข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจแน่เนาะ ก็เข้าไปแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขขอให้มีแต่ ความมั่งมีเนาะบ่ว่าท่านสิจิ้มสิเจาะแนวทางใดที่หวานใจได้เอาให้เนาะก็ขอให้ เฮงเฮงปังปังกันทุกๆแนวทางเด้อเนาะ เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็ เข้ามา ชมคลิปมามาชมคลิปแบบว่า อาศัยแบบว่าสะสมไป ยอดชั่วโมงเนาะเพิ่นเว้าเนาะ ก็ยอดชั่วโมงก็บ่ทันได้ไปฮอดไสนะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่าถ้าถ้าบ่มีคนเข้ามาเบิ่งแบบว่า เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะก็สิบ่ไปไสเนาะพี่น้องเนาะก็อาศัยขอกำลังใจจากพี่น้องที่เข้ามาเพราะว่าหวานใจเอาแนวทางลงให้เนาะก็หวานใจก็บ่บ่ได้มีผลได้ผลอย่างใดก็อยากให้โชคให้ลาภเนาะมีแต่ว่าอยากขอกำลังใจจากพี่น้องที่เข้ามาชมคลิปให้หวานใจเนาะแล้วก็ ฝากเข้าไปอุดหนุนร้านมั่งมีหกหกหกเด้อเนาะโอนไวจ่ายจริงแล้วก็รับประกันความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะก็อยากหา สิ่งดีๆมาให้กันเนาะก็ อยากให้แบบว่า บ่ต้องเป็นห่วงแบบว่า โอ้ยซื้อแล้วแบบว่าย้านเวลาถูกแม่นหยังเนาะย้านเพิ่นแบบบ่จ่ายย้านเพิ่นโกงหั้นนะก็อันนี้คือรับประกันความปลอดภัยเลยเนาะ ก็คือว่า ท่านใดที่ว่ายังหาร้านที่แบบบ่ได้แบบว่า คิดว่ามันสิมั่นคงหั้นนะ ให้เข้ามาอุดหนุนลองเบิ่งเนาะ ก็มีหยังก็ให้สอบถามอาจารย์แล้วก็น้องหวานใจได้เลยเด้อเนาะแล้วก็อยากอยากให้แบบว่าท่านใดที่ว่ายังบ่ทันได้เข้ากลุ่มเนาะก็ ไปเบิ่งตรงใต้คอมเมนต์หวานใจหวานใจก็สิวางอันให้เนาะลิงก์เข้ากลุ่มหั้นเนาะแล้วก็กดเข้าไปทักทายกันได้ในไลน์กลุ่มเนาะ ก็ขอให้ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาติดตามน้องหวานใจเนาะก็ขอขอบใจหลาย ๆ เด้อแล้วก็ขอให้ เฮงเฮงปังปังกันตั้งแต่เช้าๆเนาะแล้วก็ไปพ้อกันอีกรอบเนาะกับช่วงฮานอยเนาะเมื่อวานก็บ่ได้ลงมื้อนี้แบบ เอาโหลดติดตามไว้เลยเด้อขอให้ท่านโชคดีเด้อ